Hello everyone, welcome to my channel. I hope you guys are having a great day. สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะอันจะมาพูดถึงสำนวนหนึ่งในภาษาอังกฤษนะคะสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยที่ชอบดูหนังแอคชั่นนะคะ ก็จะเจอคำนี้หรือว่าสำนวนนี้กันค่อนข้างบ่อยค่ะ ก็คือสำนวนที่ว่า Don't shoot the messenger. Don't shoot the messenger. โดยทั่วไปนะคะคำว่า shoot ก็จะแปลว่ายิงใช่ไหมคะ แต่ในสำนวนนี้นะคะ Don't shoot the messenger จะไม่ได้แปลว่าอย่ายิงคนส่งสารนะคะ แต่เอ๊ะมันแปลว่าอะไรกันนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยคำนี้หรือว่าสำนวนนี้นะคะ Don't shoot the messenger ก็จะแปลว่าอย่ากล่าวหาอย่ากล่าวโทษคนส่งสารนั่นเองค่ะ ก็คือเหมือนพูดง่ายๆว่าเราเนี่ยเป็นแค่คนส่งสารมาบอกใช่ไหมคะ ข่าวร้ายข่าวดีอะไรอย่างเงี้ย เราไม่ใช่คนที่เป็นเขาเรียกว่าอะไร คนที่รับผิดชอบในสิ่งที่เราเอาข่าวมาส่งอ่ะ ก็คืออย่ายิงเราหรือว่าอย่ากล่าวโทษเรานั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่อยากใช้คำว่า shoot เราก็อาจจะใช้คำว่า kill ได้เหมือนกันค่ะ Don't kill the messenger ก็จะแปลว่าอย่าฆ่าคนส่งสารนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะเราก็มาดูตัวอย่างในสถานการณ์กันเลยค่ะ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าแอนเนี่ยเป็นนักข่าวใช่ไหมคะ ด้วยความที่เราเป็นนักข่าวเนี่ยเราเนี่ยก็ต้องเล่าข่าวทุกอย่างใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็นข่าวร้ายข่าวดีเรื่องไม่ดีเรื่องร้ายอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ ซึ่งเราเนี่ยก็เป็นคนส่งสารถูกไหม และถ้าเกิดว่ามีใครเนี่ยมาว่าเราว่าทำไมแบบพูดแบบนี้ทำไมอะไรแบบเนี้ย เราก็อาจจะพูดกลับไปได้ค่ะว่า It's just my job to report the news. Don't shoot the messenger. It's just my job to report the news. Don't shoot the messenger. ก็จะแปลว่ามันเนี่ยเป็นหน้าที่ของฉันที่จะต้องรายงานข่าวก็คืออย่าว่าหรือว่าอย่ามากล่าวโทษฉันนั่นเองค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ในสถานการณ์ที่อย่างเช่นว่ามีเพื่อนเราเนี่ยกำลังทะเลาะกันใช่ไหมหรือว่าเพื่อนเราที่เป็นแฟนกันทะเลาะกันเนี่ยและเราเนี่ยเหมือนเป็นคนกลางใช่ไหมคะ เพื่อนอีกคนนึงเนี่ยก็อยากจะฝากเราเนี่ยไปบอกอีกคนนึงว่าเนี่ยขอหย่านะหรือว่าขอเลิกอะไรแบบเนี้ยแล้วพอเราไปบอกใช่ไหม อย่างเช่นสมมติแอนไปพูดว่าเนี่ย he wants to break up with you. He wants to break up with you ก็คือเขาเนี่ยอยากจะเลิกกับเธอใช่ไหมคะแล้วเพื่อนเราเนี่ยก็โมโหเรามากเลยใช่ไหม แล้วเขาก็อาจจะพูดว่าแบบ I'll knock your lights out. I'll knock your lights out ก็คือแบบฉันจะแบบกระชกหน้าอะไรแบบเนี้ย แต่เราอะเป็นคนส่งสารถูกปะเราเนี่ยก็อาจจะตอบเพื่อนเราไปว่า I'm just here to deliver the message. Don't shoot the messenger.
I'm just here to deliver the message. Don't shoot the messenger ก็จะหมายความว่าฉันเนี่ยมาที่นี่เพื่อที่จะมาส่งสารให้เธอ อย่าโทษฉันนั่นเองค่ะ สรุปง่ายๆนะคะ ในสำนวนนี้เนี่ย don't shoot the messenger หรือ don't kill the messenger ก็จะแปลว่าอย่าโทษคนส่งสารนั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นสำนวนที่แอนอยากจะมาพูดถึงในวันนี้นะคะ เพราะว่าจริงๆเนี่ยแอนได้ไปดูหนังเรื่องนึงนะคะ แล้วก็เขาจะมีการใช้สำนวนนี้ค่อนข้างบ่อยค่ะ ก็คือ don't shoot the messenger นะคะ ยังไงแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเนี่ยดูหนังแล้วก็เจอสำนวนนี้นะคะ จะไม่ได้แปลว่ายิงแบบเหมือนใช้ปืนยิงนะคะ แต่จะแปลว่าการกล่าวโทษกล่าวหาคนส่งสารนั่นเองค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะเข้าไปดูตัวอย่างเพิ่มเติมของการใช้สำนวนนี้นะคะ ก็เข้าไปดูหรือว่าอ่านได้ใน Anne's Channel Blog ค่ะ เดี๋ยวแอนจะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิป สุดท้ายนี้นะคะแอนก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้แอนด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ Until we see you next time, stay safe, bye.